ตัวไซโคพิงค์เห็นไหม มันมีกล้ามเนื้อขยับตรงนี้ได้นะฮะ ผม งงเหมือนกันว่ามันจะเล่นยังไง สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผม Star Power Ranger Talk Talk นะฮะกับการรีวิว Power Ranger Lightning Collection นะครับ แล้วก็ Collection นี้นะฮะเป็น Collection ที่ผมรอมานานมากนะฮะกับ In Space Psycho Ranger นะครับ In Space Psycho Ranger เนี่ยเป็นตัวร้ายนะฮะที่อยู่ในอ่า Power Ranger In Space นะฮะเป็นเหล่า อ่าสมุนของ Astronema นะฮะเรียกว่าเป็นคนสร้างขึ้นมาเลยก็ได้นะฮะแล้วก็ ทำให้เหมือนด้านตรงข้ามของของ Power Ranger in Space อะนะฮะ ก็คือเห็นมันล้อตามตามแบบมาเลยเนาะ เรียงสีเลยเหมือนกันเดะนะฮะ ก็ นั่นแหละเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะ ดีไซน์ตัวร้าย Ranger แบบ น่าจะเป็น Ranger ลายแบบภาพลักษณ์แรก ๆ เลยมั้งที่ ที่ไม่ใช่แค่การย้อมชุดอะนะฮะ เพราะว่าใน ในตัว Mega Ranger ที่เป็นต้นฉบับของ In Space อะ ก็น่าจะเป็นกลุ่มแรกนะที่มีร่างร่างชั่วแบบนี้ คือถ้าไม่นับไอในโกกุนไฟนะฮะ ไฟแมนใช่ไหมไฟแมนที่ที่มันจะมีพวกเอเลี่ยนมาเนียนเป็นมาเนียนเป็นพวกเซนไตอ่ะ อันนั้นไม่นับนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้แปลงร่างเป็นด้วยพลังแบบนี้ ไม่ได้มีชุด costume แบบนี้นะฮะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าเกิดจำผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะไม่ ไม่ค่อยได้ดูซุปเปอร์เซนไตเก่าๆนานแล้วนะ ลืมลืมอาจจะลืมกันได้นะครับ ก็นั่นแหละ เป็นแพ็คที่ผมชอบมากนะฮะ ถ้าเกิดถามผมนะ มันจะมีอยู่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ห้าอย่าง ของนักสะสมที่ผมมันคนอื่นเขาจะมีเรียกว่าอะไรนะ Holy Ghost ไหมที่แบบจอกศักดิ์สิทธิ์ ของของนักสะสมอ่ะคนอื่นผมไม่รู้นะฮะสำหรับผมก็คือ แพ็คนี้นะฮะตัวของไซโคกรีนที่มาเป็นแพ็คเดี่ยวนะครับผมแล้วก็มี อ่า Red Ranger with Dragon Shield ที่มาเป็นแพ็คคู่พร้อมกับตัวของ ซี โอ Go นะฮะแล้วก็มี Black Ranger with Dragon Shield นะครับผม เบื้องต้นเนี่ยสี่ห้าอย่าง ก็เออมันมีนั่นอีก มี Green Ranger Spirit Version นะฮะที่เป็นมันแพ็คคู่กับตัว Putty Patroller นะนั่นคือห้าไอ้ห้าอย่างที่ผมอยากได้นะ ซึ่งตอนนี้ผม ได้นี่มาแล้วนะฮะเหลืออีกสี่อย่างนะครับ ผมคือจริงๆ มันมีมากกว่านั้นที่ผมอยากได้ แต่ว่าผม เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ว อย่าง Tyranno Sentry เนี่ยผมก็ได้มาแล้วนะฮะ นั่นก็คือหนึ่งในอดีตที่อยากได้แล้วก็ได้มานะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวหนึ่งในของที่ผมอยากได้กันนะ ก็ดีใจนะฮะดีใจดีใจมาสี่วันแล้วนะฮะผมก็รอจะได้รีวิวให้เพื่อนๆดูนะฮะเพราะว่า ผมก็ยังไม่ได้เล่นเหมือนกันนะฮะผมก็ รอเล่นพร้อมเพื่อนๆนี่แหละนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าในแพ็คมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ เปิดแพ็คออกมานี่ก็จะมีประวัติของพวกไซโคเรนเจอร์นะเห็นไหม Create by Astronema นี่เห็นไหมเขาสร้างขึ้นมาเพื่อจะปราบพวกอ่า Space Ranger นะฮะ Psycho Ranger เนี่ยเป็นผู้ร้ายนะฮะเป็นขั้วตรงข้ามของพวก Power Ranger เลยก็ว่าได้ พวก Psycho Ranger เนี่ยถูกล้างสมองนะฮะให้มี สีเหมือนกับพวก Power Ranger แล้วก็เข้ามาให้เป็นแบบอะไรนะ โอ้ยทำไมไม่โฟกัสเลย มาให้แบบ ตั้งใจอะเพื่อจะจัดการพวกพวก In Space Ranger โดยเฉพาะนะฮะ ข้างล่างก็เป็นภาษาอื่นนะเหมือนกันคำพูดเหมือนกันนะฮะ แปลได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็คนไหนสนใจเนี่ยก็ไปดูในของ Power Rangers In Space ก็ได้ หรือว่า ถ้ารู้สึกว่าเคยดูมาแล้วเนี่ยอยากหาอะไรต่อภาคต่ออ่านเนี่ยมันมีอยู่สองส่วนนะฮะ ส่วนหนึ่งก็คือ เขาเคยเป็นลูกน้องของดาคอนนะฮะดาคอนไปเอามาเป็นลูกน้องนะครับผม แล้วก็มีในเนื้อหาของ comic แยกด้วยอยู่ในชื่อว่า Power Ranger Psycho-Pass นะฮะก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ ตัวแอสโตนิมาหลังจากที่กลายเป็นคนดีมาแล้วเงี้ยแล้วก็ เหล่า ลูกๆของเธอเนี่ยอย่าง Psycho Ranger เนี่ยถูก หนึ่งในอดีต ไม่ใช่หนึ่งในอดีตสิหนึ่งใน Psycho Ranger รุ่นพี่นะฮะที่ถูกสร้างโดย Dark Spectre เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าตัวของ Astronema ก็ใช้พลังของ Dark Spectre ในการสร้างพวก Psycho Ranger ขึ้นมานะฮะ แต่ว่าตัวของ Dark Spectre เนี่ยเขาเคยเอาพวก Power Ranger เนี่ยมาเป็น หนึ่งใน ตัวร้ายมาก่อนก่อนหน้า Astronema นะฮะก็คือตัวของ Psycho Green นั่นเองก็คือหนึ่งในผมสิ่งที่ผมอยากได้นะฮะก็เดี๋ยวไว้ทำประวัติ ของ Psycho Green ให้ฟังแล้วกันนะฮะเพราะว่าประวัติของ Psycho Green เนี่ย มันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะฮะถ้าเกิดไม่นับในส่วนของไซโคพาร์นะเพราะในไซโคพาร์เนี่ยมันมีหน้าที่อยากจะปั่น คนอื่นเฉยๆแต่ว่า เนื้อหาของ comic ของตัวของไซโคกรีนเนี่ยมันก็มีอยู่นิดหน่อยนะฮะก็เป็นอะไรที่แบบเออมันมีในแง่มุมนี้ของของ Power Ranger ด้วยนะสิ่งที่อะไรนะจักรวาลของ Super Sentai ไม่ค่อยทำให้เห็นนะฮะ ของ Power Ranger เขาทำได้นะครับผมถึงแม้จะเป็นในรูปแบบของของ comic ก็ตามนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันนะฮะว่าในแพ็คมีอะไรบ้างมา นี่นะฮะเป็นหน้าตาภายในแพ็คของพวก Psycho Ranger นะครับเป็นแพ็คห้าตัวเรียงกันมาแบบนี้เลย นะฮะ ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่มีหัวมานะฮะก็เป็นตัวละครที่ น่าเสียดายนะเพราะว่าผมชอบหัวมากส่วนมากตัวร้ายของของ Power Ranger เนี่ยอย่างตัวของ เอส พี ดี A Squad เองก็ไม่มีหัวมาให้เหมือนกันนะฮะไม่รู้ทำไมนะครับผมแล้ว ได้ข่าวแว่วๆมานะฮะว่าตัวของอ่า Alien Ranger หรือว่าพวก ใครนะ คาคุเรนเจอร์ของ Super Sentai อ่ะ ก็มาเป็นห้าแพ็คแบบนี้แหละแต่ไม่มีหัวเหมือนกันนะฮะซึ่งผมก็ไปอ่านใน อะไรนะไปอ่านในหน้าเพจของเขาอะหน้าเว็บของเขาอะมันบอกว่ามีเว้ยแต่ข่าวที่บอกออกมาก็คือไม่มีก็อันนั้นก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าจริงๆจะมีหรือเปล่าเพราะจริงๆมันควรจะมีนะฝั่งฝั่งตัวร้ายไม่มีผมพอเข้าใจ นะฮะแต่ฝั่งตัวเอกอะมันควรจะมีหรือเปล่าใช่ไหมนะฮะก็ควรจะมีนะมันก็ไม่ได้ทำยากขนาดนั้นคล้ายๆกันหมดนะฮะหัว ของพวกเอเลเรนเจอร์เนาะมาเดี๋ยวเราแกะแพ็คออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆดูกันนะฮะว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับผมแกะแพ็คออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเหล่า Psycho Ranger ทั้งห้านะครับ ก็จะมี อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆเจาะกันดูนะฮะอย่างแรกก็คือมันจะมีสองประเภทนะก็คือประเภทมนุษย์ผู้ชายนะฮะสิ่งมีชีวิตผู้ชายก็คืออย่างเงี้ยอย่าง red blue แล้วก็ black นะฮะจะเป็นโมเดลผู้ชายเนาะแล้วก็จะมีโมเดลผู้หญิงอย่าง yellow กับ pink นะซึ่ง body เนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะฮะเปลี่ยนแค่สีกับอาวุธแล้วก็ effect part เท่านั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้น ให้เพื่อนๆรู้ไว้นะว่าเขาไม่ได้ปั้น body ตามอะไรนะ ตาม สเปคสเปคว่าเฮ้ยคนนั้นอ้วนคนนั้นผอมคนนี้กล้ามใหญ่ไม่ใช่อย่างนั้นนะธรรมดาอยู่แล้วนะ Power Ranger ก็จะใช้มุกนี้แหละในการย้อมอยู่ประจำนะครับ ก็โอเค พูดอนุภาพบทเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันแล้วกันนะครับเราจะเริ่มจากทาง ไหนดี ทางซ้ายนะฮะทางซ้ายมือแล้วกัน เริ่มกันที่ตัวของ Psycho Pink Ranger นะฮะตัวของ Psycho Pink Ranger เนี่ย ผมว่าหมวกมันทำเท่ากันหมดนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะเลยจะดูใหญ่ ไหมเท่ากันไหมเนาะ ผมว่าเท่ากันนะเดี๋ยวหยิบมาให้เทียบกับตัวผู้ชายนะครับ เนาะ ผมว่าหมวกมันเท่ากันหรือเปล่า ผู้หญิงก็จะสั้นกว่าหน่อยหนึ่ง นะฮะแต่ก็มีความใกล้เคียงกันเหมือนใช้โมเดลเดิมแต่ปั้นแยกหรือเปล่า ถ้าเกิดคนไหนมองว่ามันแยกก็บอกคอมเมนต์บอกบ้างเนาะแต่ผมมองว่ามันเหมือนเดิมนะฮะมันไม่ได้เปลี่ยนไซส์อะไรมานะครับผม ตัวนี้เนี่ยอย่างแรกเลยนะฮะจุดขยับนะผมจะรีวิวจุดขยับแค่แค่แค่สองตัวนะก็คือตัวผู้ชายกับผู้หญิงอย่างเดียวเลยไม่ได้ลงรายละเอียดของทุกตัวนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างผมว่าหัวมันจะหลวมๆนะฮะจากที่แกะมาเมื่อกี้นะ เนี่ยมันจะมีความแบบ หลวมๆแบบนิดหน่อยแต่ก็เล่นได้นะฮะมันขยับก็ยังอยู่อยู่แค่ว่าเวลาไปแตะก็จะขยับง่ายนิดหน่อยนะฮะเงยหน้าได้เท่านี้ ก้มหน้าได้เท่านี้ นะครับผมแขนหมุนได้นะฮะติดเกาะแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเกาะมันเป็นเกาะนิ่มนะครับผม กางขึ้นได้ เท่านี้นะฮะ แขนอ่าเป็น body แบบเดิมอยู่นะฮะ ก็คือเป็น body แบบ เนี่ยเห็นไหม มันเป็น single joint อยู่นะครับผมก็เลย ยังได้ไม่เต็มที่นะผมจะให้ดูเทียบกับตัวของอันนี้ มันเป็น หนึ่งจุดห้า ที่แท้จริงก็ว่าได้ผมเพิ่งผมเพิ่งรู้วันนี้แหละนะฮะเพราะว่ามันมีแบบนี้ด้วยเพราะผมเพิ่งเคยแกะเหมือนกันนี่นะฮะเทียบกับ Yellow Ranger นะ Yellow Ranger เนี่ยแขนเขาเป็น มาอย่างนี้เลยนะฮะ นี่เห็นไหม มันเป็นแท่งเดียวนะฮะแต่ว่าของ ตัว Psycho Pink เห็นไหม มันมีกล้ามเนื้อขยับตรงนี้ได้นะฮะ เออไม่ไม่เหมือนกันนะจะไปเข้าใจว่าเป็น body หนึ่งจุดศูนย์ เหมือนกันไม่ใช่นะฮะอันนี้มีการปรับปรุงนะฮะ หนึ่งจุดห้า ที่แท้จริงหรือว่าเป็น หนึ่งจุดห้า เอ่อ ก็น่าเป็น หนึ่งจุดห้า แหละนะฮะถ้าให้เรียกเป็นรุ่นนะเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะเออมันมีกล้าม biceps เพิ่มขึ้นนะครับเออก็ดีอันนี้เพิ่งรู้ตอนแกะนี่แหละฮะ โอเคนะฮะข้อมือก็เป็นแบบข้อมือแบบกลางนะฮะกลางเข้ากลางออกซึ่งดีงามผมชอบแบบนี้ นะครับผมผมไม่ค่อยชอบแบบงัดขึ้นงัดลงเท่าไหร่มันโพสท่าได้น้อยกว่านะฮะ แม้มันจะหมุนได้แบบนี้ก็ตามนะครับ อืออ่ะลงมา อ่าแต่แขนก็ยัง ยังห่างอยู่นะไม่ได้ชิดตัวได้แบบแบบรุ่นใหม่ๆแบบพวก สองจุดศูนย์ นะฮะอันนี้ก็ยังมีความห่างอยู่เหมือนกันเห็นไหมตัวผู้ชายข้างหลังก็ ห่างหมดนะฮะ เห็นไหมห่างอยู่นะ โอเค ก็ส่วนเรื่องจุดขยับท้องนะฮะจุดขยับท้องเนี่ยก็ ก้มได้ เอาเงยก่อนเงยได้เท่านี้ก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะ ก้มได้เท่านี้ ก็ไม่ได้เยอะมากเหมือนกันก็ทำได้อยู่แต่ไม่ได้เยอะนะหมุนได้ปกติแหละนะครับผม นะเอาไว้เอี้ยวหลบเหลบโพท่าปกติได้เลยนะฮะ ขาก็ กางได้ปกตินะฮะ อาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าติดตัวนี้นะฮะมันมีอันนี้ล็อกอยู่นะครับผมเป็นเกราะของเขา นะฮะ ขาก็เตะได้ปกติแหละนะฮะ เอออ่าขาโอเคใช้ได้นะฮะเป็น เข่า ที่ไม่ได้นิ่มมากจนแบบเล่นไม่ได้นะฮะมีความใกล้เคียงกับตัวของ Yellow Ranger เอ็ม เอ็ม พี อาร์ นะฮะซึ่งผมถือว่าเป็นตัว หนึ่งในตัว The Best ของเข่าผู้หญิงที่สุดที่ผมมีแล้วนะฮะก็คืออันนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนกันแล้วไปนะสบายใจแล้วตอนแรกเล่นไปลืมคิดเลยว่าซื้อมาเข่าจะนิ่มหรือเปล่า นะฮะ ปลายเท้าก็กดลงได้ปกตินะฮะ อือ นะฮะ งัดขึ้นได้ ปกติเลยนะครับหมุนอย่างนี้ได้ปกตินะฮะมีรูเอาไว้เสียบเดือยเข้าไปให้ยืดล็อกได้ นะครับซึ่งโอเครายละเอียดตัวเท่านี้แหละนะฮะ มาดูในส่วนของรายละเอียด เมื่อกี้ขยับไปแล้วเนาะมาดูรายละเอียดตัวกันบ้าง รายละเอียดตัวนะฮะก็สวยงามนะฮะตามท้องเรื่องตามในทีวีซีรีส์ใน comic นั่นแหละ สีชุดเขาก็จะเป็นอย่างนี้หมดทุกตัวนะฮะ มันคือมันลงมาแบบนี้หมดเลยนะครับผมก็ ดูรีวิวตัวเดียวก็ไม่ต่างกันนะฮะเนี่ยสีเขาลงมามันจะมีความถามว่ามันมีอะไรเลอะมันก็จะมีตรงขอบตาใช่ไหมตรงขอบตาของตัวพิงค์เนี่ย ลงสีมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะมันเลยขอบออกมา แต่ก็ พอได้พอได้อยู่นะครับผม เห็นไหมสีเสือตัว body ข้างหลังก็มีความเท่มีการทำมา detail detail ชุดมาครบเลย นะฮะ เก็บ detail ได้ดีนะครับผมเป็นหนึ่งตัวที่ถ้าถามผมนะผมก็ชอบอยู่เป็นตัวละครผู้หญิงไม่กี่ตัวที่ทำออกมาได้ดี ในยุคแรกๆของ Hasbro นะครับผมของ Lightning Collection นะโอเคเรามาดูธนูกันบ้างนะฮะ จริงๆอาวุธของพวก Psycho Ranger เขาจะล้อมาจากไอ อาวุธของพวก In Space ใช่ไหม Space Ranger นะฮะแต่ว่าแต่ว่ามันจะมีอยู่แค่ ตัวของพิงค์นี่แหละ ที่อาวุธจะไม่เหมือนกันนะฮะ ตัวของใครนะ ของไซโคพิงค์เอ้ยของ In Space Pink อ่ะ เขาเป็นอันนี้ฮะ เห็นไหมว่ามันเป็นแค่ปืนยิงเองนะฮะ นี่ให้ดูข้างหลังก็ได้ เป็นปืนยิงนะฮะ เป็นจานดาวเทียมอ่ะ เพราะว่ามันอิงมาจากวิทยาศาสตร์แล้วเนาะ ตัวของต้นฉบับของเมกาเรนเจอร์ นะฮะ แต่อันเนี้ยเขามีธนูนะฮะ ธนูเนี่ยมีความเหมือนกับตัว เอ็ม เอ็ม พี อาร์ มากกว่านะครับผม เห็นไหมเหมือนเลย แต่ว่าที่ดีกว่าของ เอ็ม เอ็ม พี อาร์ ก็คือมันมีสายให้ด้วยนะฮะ ซึ่ง มันดึงเล่นไม่ได้หรอก มันก็ดึงได้นิดๆหน่อยๆ มันดูไม่ค่อยสวยหรอกแต่ฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเห็นปุ๊บมันก็เออ ดูเป็นธนูนะฮะ ดูเป็นธนูจริงๆ ดูไม่โล้นเกินไปนะครับผม ซึ่งที่ผมบอกว่าเหมือนธนูมันเหมือนกับตัวของ เอ็ม เอ็ม พี อาร์ ไม่ได้แค่ธนูนะ effect part ก็เหมือนนะฮะ เห็นไหมเอฟเฟกต์เดียวกันเดะเลย นะครับผม เอฟเฟกต์เดียวกับตัวของ เอ็ม เอ็ม พี อาร์ ที่ชอบแถมมาประจำอยู่แล้วนะ ข้อดีอันนี้มีอันเดียวนะฮะของธนูอันนี้ ก็คือมันมีที่ยึดด้วยนะฮะ แต่ว่ายึดยังไงไม่รู้นะ เพราะว่าธนูมันใหญ่มากนะฮะ เนี่ยติดงี้เหรอ คือมันมีช่องให้ล็อกแหละ เพราะว่าตัวของ Pink Ranger เราจะรู้นะว่ามันล็อกธนูไม่ได้ นะฮะ อันนี้ก็ล็อกได้ แต่ว่าล็อกตรงไหน ก็ต้องไปหาเอานะ เห็นไหมมันมันล็อกอยู่ไหมเนี่ย เออ อ่ะล็อกอุ้ย ก็ล็อกได้แหละฮะ แต่ว่าอาจจะ ไม่ได้แน่นเท่าไหร่นะฮะ อ่ะยกล็อกได้ไหมอ่ะล็อกได้นะฮะ โอเค แต่ถามผมว่าควรไปล็อกไหม ผมไม่น่าล็อกเท่าไหร่ ผมว่าพลาสติกมันมันอาจจะหักได้ อนาคตถ้าเราเล่นๆไปอาจจะหักของข้างๆได้นะ เพราะว่า ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่กับเนื้อพลาสติกนะครับ มันดูแบบพร้อมจะกรอบได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอย่าไปใช้ดีกว่านะฮะ อุ้ยหลุดแล้วเห็นไหม นะครับ ก็ ถามว่าชอบไหมชอบนะ ตัวนี้ชอบชอบเลยนะฮะ มาดูส่วนของมือเปลี่ยนกันบ้างนะฮะ มือเปลี่ยนให้มาทั้งหมด สองอันนะฮะ จะเป็นมือที่ปล่อยสายฟ้าจากมือขวา อันนึง อันนี้เหมือนกันทุกตัวนะฮะ ในตัวของ Psycho Green กับตัวของ Psycho Silver ก็มีเหมือนกันนะครับ เอฟเฟกต์เดียวกันย้อมหมดเลยนะครับผม ถามว่ามีอะไรแตกต่างไหม ผมคิดว่าน่าจะเป็นขนาดของมือนะฮะ มือของผู้หญิงจะเล็กกว่าของผู้ชายนะฮะ ตัวข้างหลังเนาะ เดี๋ยวเราหยิบให้ดูตอนรีวิวผู้ชายเปรียบเทียบอีกทีนะครับ แล้วก็มีมือกำหมัดมาให้นะฮะ ซึ่งอันนี้มือซ้ายนะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ไม่ได้หวือหวาอะไร ก็เป็นแค่มือกำหมัดเอาไว้โพสท่าเฉยๆนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของ Pink Ranger Psycho Pink Ranger นะฮะ อึจะกลับเข้าที่ไป มาดูตัวผู้ชายบ้างนะฮะ ตัวผู้ชายก็ อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกก็คือหมวกมันมีความคล้ายกันของผู้ชายผู้หญิงนะ แต่ว่าที่แตกต่างกันก็จะเป็น body นะฮะ ผู้ชายก็จะมีความกล้ามกว่านะฮะ แน่นกว่านะฮะ เนี่ยข้อมือข้อมือก็เหมือนกันหมดอ่ะมันย้อมมามันเป็นทีมแบบชุดง่ายๆนะฮะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเหมือนพวก Power Ranger นั่นแหละก็แค่เปลี่ยนแค่สีเฉยๆนะครับหัวก็เหมือนกันหมุนหมุนเหยียบได้นะฮะทุกตัวขยับเอวเอวก้มได้แต่ก้มได้เยอะกว่าผู้หญิงมั้งนะผมว่า นะผมว่าก้มได้เยอะกว่าผู้หญิง ก้มเงยได้เยอะกว่าแน่ๆก้มได้เยอะเปล่าไม่รู้นะฮะ แขนก็เป็นธรรมดาอันนี้ปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไรแตกต่างนะครับผมขาก็เหมือนเดิมอะกางได้ เอ๊ะทำไมกางได้น้อยจัง เออขาผู้ชายกางได้น้อยกว่านะ เอออันนี้เพิ่งรู้เดี๋ยวต้องไปลองดูตัวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบเลสมาเทียบให้ดูนะครับว่า ว่ามีผลอะไรหรือเปล่าทำไมผู้ชายกางได้น้อยกว่าล่ะ เราไม่ไปฝืนนะฮะเดี๋ยวหักนะครับผม เตะได้ปกติแหละเข่าก็ เคใช้ได้นะฮะ มีความ ใกล้เคียงกันทั้งตัวผู้ชายผู้หญิงนะคือมันไม่ได้ แข็งโป๊กแต่ว่ามันก็ไม่ได้นิ่มจนแบบไม่น่าจะหักไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ ข้อเท้าก็บุดบิดได้ปกตินะฮะงัดขึ้นงัดลงได้ปกตินั่นแหละนะครับผม ก็ถือว่ารอดไปนะฮะกับตัวของ Psycho Blue Ranger นะฮะอาวุธเป็นขวานนะฮะมีความเหมือนกับตัวของ In Space Blue Ranger อันนั้นเขาก็เป็นขวานเหมือนกันนะฮะ ก็ เนี่ยเห็นไหมมันมีสัญลักษณ์ตัว ตัวอะไรนะ ตัว N ตัว N ป่าวะ ที่มันเป็นชื่อของของพวกพวกเนี้ยในจักรวาลของ Mega Ranger มันเป็นชื่อทีมเนจิไหมหรือนานาจิผมจำไม่ได้นะฮะแต่มันเป็น N นำหน้ารู้แค่เนี้ย นะครับผม นี่ให้ดูมือนะฮะ มืออันนึงก็คือเป็นมือกำอันนั้นไม่รีวิวเนาะ สิ่งที่แตกต่างกันมือผู้ชายมือผู้หญิงก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ มือผู้หญิงเนี่ยมันจะมีความแบบ ผู้หญิงอ่ะมันกลางแบบแอนอ่ะส่วนผู้ชายมันจะเป็นมือกำกำแบบ นี่เห็นไหม ไม่เหมือนกันนะ เห็นเนาะ เนี่ยครับก็แตกต่างกันอยู่ประมาณนี้แหละแต่สายฟงสายฟ้าอะไรก็เหมือนกันหมดอะฮะ ของผู้ชายอ่ะเทียบไปดูตรงนี้เลย นะฮะเห็นไหมมันใหญ่กว่าผู้ชายใหญ่มือใหญ่กว่านะสายฟ้าก็ไม่เหมือนกันนะฮะมันเป็นคนละคนละแบบนะครับผม ก็มีความแตกต่างของผู้ชายผู้หญิงก็แค่นี้เองนะฮะมาดูตัวผู้ชาย เรดกันบ้างนะครับผมเรดเนี่ย ก็มากับดาบนะฮะซึ่งก็เหมือนกันเหมือนอาวุธของของ In Space Red Ranger เหมือนกันซึ่งผมชอบดาบอันนี้นะ โอเคตัวพวกนี้ไม่ต้องรีวิวเนาะมันมันจะช้านะฮะจะนานด้วย ขาอ่าโอเคอย่างนี้เรารู้แล้วว่าขาผู้ชายทุกตัวกางได้แค่นี้เหมือนกันหมดนะฮะน่าจะติดตรงนี้ นะครับผมของผู้หญิงขาผมว่าอันนี้มันจะขึ้นไปเว้าขึ้นไปเยอะกว่าเนาะมันก็เลย มันก็เลยไม่กางกางได้เยอะกว่านะฮะซึ่งไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้ติดอะไรนะฮะเห็นไหมเข่าก็เหมือนกันเล่นได้ไม่ได้แข็งเนี่ยเห็นไหมเล่นคือมันบิดมันมีความแบบ นิ่มนะแต่ว่า ไม่ได้นิ่มจนแบบไม่กล้าเล่นเหมือนพวกพวกตัวผู้หญิงของเอของ Lightning Collection รุ่นแรกๆนะฮะ โอเคมันก็กางได้ปกติแหละงัดขึ้นงัดลงปกติเลยนะฮะไม่มีอะไรแตกต่างนะครับผมที่ชอบมันคือดาบนะฮะดาบสวยมีสัญลักษณ์เหมือนกันเห็นไหมนี่มีสัญลักษณ์เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ดาบเนี่ยมีลูกเล่นนะ นิดหน่อยนะฮะมันดึงอันนี้ลงมาได้ผมก็ไม่รู้เขาจงใจให้มันดึงออกมาได้หรือว่าหรือว่ามันแค่ไม่ได้ติดกาวไว้ผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะฮะเนี่ยเห็นไหม ก็โอเคนะสวยงามดีนะครับผมซึ่งมันมาพร้อมกับ effect part นะฮะซึ่งอันนี้เราเห็นแล้วเรารู้เลยมันย้อมนะฮะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาย้อมมาจาก นี่ effect part เนี่ยผมไม่แน่ใจเขาย้อมน่าจะย้อมมาจากตัวของ เอ็ม เอ็ม พี อาร์ Blue Ranger ไหม เนาะมันมีความแน่นอะ หรือว่ามันไม่ใช่หรือว่าไม่ได้ย้อมจากอันนั้น แต่ผมว่ามีความเหมือนนะไม่ไม่ย้อมจาก เอ็ม เอ็ม พี อาร์ Blue Ranger ก็ย้อมมาจากของตัว เอ็ม เอ็ม พี อาร์ Red Ranger นั่นแหละนะฮะไอ้เปลวไฟแบบเนี้ยมันเหมือนเลยนะฮะ เนาะ ก็ effect part ให้มาก็ย้อมก็ประมาณนั้นนะฮะ ของเขา ยุคแรกๆเขาไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่นะฮะอะไรย้อมแล้วเขาก็จะย้อมนะฮะกับของของ Lightning Collection ในยุคนั้นนะ ซึ่งยุคนี้ก็เป็นนะฮะก็จะมีลงทุนบ้างในพวกกล่องกล่องกล่องกระดาษก็จะมีแบบเอฟเฟกต์ใหม่ๆอะไรพวกนี้ก็มีบ้างเหมือนกัน นะครับโอเคเรามาดูตัวที่สี่กันนะเป็น Psycho Yellow Ranger นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกับตัว Pink นั่นแหละไม่มีอะไรแตกต่างนะฮะผมเช็คเข่าอย่างเดียวพอนะครับผมเข่าก็โอเค เล่นได้นะฮะ เอวเออก็เหมือนกันไม่ต้องไปเช็คมันหรอกเนาะเหมือนกันนะหมวกก็จะมีความแบบเนี่ย มันขยับแล้วมันมันไม่ค่อยแน่นหัวเท่าไหร่ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันไม่แน่นหัวเพราะว่ามันหมวกมันใหญ่เท่ากับตัวของผู้ชายแล้วแล้วเดือยคอมันเล็กกว่าหรือเปล่ามันก็เลยหลวมแบบนี้เห็นไหม นะฮะซึ่งไม่ได้มีผลกับการเล่นอะไรหรอกนะฮะก็เล่นได้เพราะว่ามันก็ยังล็อกอยู่เห็นไหมเนี่ยอยู่อยู่นะยังปกติอยู่ ที่ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือตัวอาวุธนะฮะ ตอนเมื่อกี้แกะดูก็เลยเห็นแบบ เป็นอาวุธปืนซึ่งก็ล้อมาจากตัวของเอ E-Space Yellow เหมือนกันนะฮะเป็นปืนเหมือนกัน แต่ว่า มันไม่มีมือให้เนี่ยมันมีรูให้ใส่นิ้วเข้าไปนะแต่ว่ามือที่จับมันไม่ได้ใส่นิ้วถ้าคุณจะเอามือใส่นิ้วเข้าไปเอาคัตเตอร์กรีดนะฮะซึ่งผมไม่ทำแน่นอนอยู่แล้วกับของเล่นผมผมทำใจไม่ได้นะฮะจะไปกรีดเกิดอะไรพวกเนี้ย นะครับผม ก็ ประมาณนั้นอ่ะเขาให้มากับเอฟเฟกต์อันนี้ ผม งงเหมือนกันว่ามันจะเล่นยังไง นะฮะ เล่นยังไงเหรอ คืออันนี้ทุกคนเห็นหมดแล้วจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เขาย้อมมาจำ นะฮะ ก็ เล่นยังไงอ่ะมันเอาไปแทงเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ แทงไม่ได้ด้วย อืม มันใช้ไม่ได้อ่ะนะฮะแต่เขาให้มาทำไมไม่รู้นะฮะก็ ก็นะ ก็ ก็ย้อมอ่ะก็มักง่ายนะฮะซึ่งมือก็เหมือนกันเหมือนผู้หญิงปกติเหมือนตัวของพิงค์นะฮะไม่ได้รีวิวเนาะมันจะนานนะครับผม อืม อ่ะคืนที่ไป ตัวสุดท้ายนะฮะ ก็เป็น Psycho Black Ranger นะครับผม เท่มากเลยนะ ดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะ ดูดิดำทั้งตัว มีสีทอง สีทองด้วย เออผมเพิ่งสังเกตมันทองคนเดียวเปล่าวะ ใช่ไหม เดี๋ยวดูหลังกล่องดิ กูโดนปะเนี่ย อ๋อไม่โดนนะฮะ ตามปกเลย ทองคนเดียวนะฮะ เออ ทองคนเดียวเลยนะฮะ คนอื่นไม่ทองผมเพิ่งรู้นะฮะ เออแปลกว่ะ เพิ่งรู้เลยนะฮะ เออเราก็ไม่เคยสังเกตตรงคอเขาเนาะ เออ แปลกดีเหมือนกันนะฮะ ก็ น่าจะไม่มีอะไรแตกต่างแหละนะฮะ ก็แค่มีคอสีทองเพิ่มนะฮะ แล้วก็ตาก็มันดำอ่ะ มันก็จะกลืนไปกับตัวของของสีตานะฮะ ก็มีความแตกต่างของเฉดสีนิดหน่อย นิดเดียวเองนะฮะ ก็แทบจะไม่รู้อ่ะ เห็นไหมเนี่ย โอ้แทบจะมองไม่เห็นนะฮะ ถ้าใส่หน้ากากก็คงแบบ โอ้โห มืดตื้อๆนะฮะ มาดูเข่ากันนะครับผม ขาปกติเนาะ เข่าก็ปกตินะฮะ นิ่ม มีความนิ่มนะ เออ อันนี้มีความนิ่มอยู่ เนี่ย แต่หาว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะฮะ จัดท่าจัดเธอได้ปกติเลยนะครับผม ที่ผมชอบก็คืออาวุธของเขานะฮะ สีมัน มันเงินดิ นะฮะ มันดู มันดูตัวร้ายดิ คืออันหนึ่งก็ดูตัวร้ายแหละ แต่ผมว่าอันนี้มันดูแบบ ตัวร้ายสุดอะมันดูแบบเนี่ยอาวุธแบบไม่ตั้งใจทำเป็นอาวุธของฝั่งมารนี่แบบ ก็แค่เป็นอาวุธเฉยๆอะไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรกับอาวุธนะฮะ ดีไซน์ก็เท่ก็อันนี้ก็ล้อมาจากตัวของไอ้กระบอง พรองของของ Black เหมือนกันของ Black in Space นะฮะ เนี่ยมันเหมือนกันหมดเลย มีแค่ธนูที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแค่นั้นเองสงสัยที่ไม่อยากแถมปืนมั้งผมว่านะ เพราะมันจะไปซ้ำกับตัวของ Yellow นะฮะ ก็เป็นอะไรที่ ชอบนะ ชอบชอบนะครับผม ไม่มี effect part มาให้อีกแล้วนะฮะ มีอยู่แค่ Blue แล้วก็ Black ที่ไม่แถม effect part มาให้ ผมไม่แน่ใจว่า effect part ของ Blue ในแพ็คเดียวมันมีไหม แต่คิดว่าน่าจะมีนะ คิดว่าน่าจะมีเหมือนกันนะฮะ ผมแถมให้อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่ก็คือตัวของ อ่า Psycho Silver นะฮะ ซึ่งเป็นเรารู้อยู่แล้วถ้าใครดูตัวของ อ่า In Space Ranger เรารู้นะฮะว่ามันคือเชนนะฮะเซนนะฮะเป็นเพื่อนของแอนโดรสนะฮะที่ เนียนไปเตรียมชุดมายังไงก็ไม่รู้เนี่ย ไปเตรียมชุดมาแกล้งจัดการพวก In Space ให้หมดนะฮะให้พวกพวกนี้ก็งงแล้วเอ้ยใครวะเนี่ยมายังไงไม่รู้ ซึ่งหน้าตาก็เหมือนกันเลยเนี่ยผมเพิ่งสังเกตว่าคอเขาทองเหมือนกับอ่าซิลเวอร์นะเมื่อกี้แกะซิลเวอร์มารอเนี่ยก็ไม่ได้มองคอกันนะเออไม่ได้แตกต่างอะไรกันดีกว่าเพิ่งรู้ตอนนี้เนี่ยเนี่ยนะฮะตอนนี้ ของอ่าซิลเวอร์เนี่ย ไซโคซิลเวอร์เนี่ยลงคลิปไว้แล้วนะกลับไปย้อนดูก็ได้นะผมลงคู่ ไว้กับตัวของ ใครนะ In Space Blue Ranger ลงคลิปแยกกันนะฮะ ก็กลับไปดูคลิปนั้นเต็มๆได้นะครับ ซึ่ง อ่าอันไหนๆก็รีวิวแล้วให้ดูของที่เขาให้มานะฮะ เขาให้มือมาเหมือนกันเลยเหมือนกันเดะนะฮะก็คือมันย้อมนั่นแหละ หรือเปล่าเฮ้ยไม่ย้อมไม่ย้อม มือไม่เหมือนกันนะฮะ มือไม่เหมือนกันนะครับผมเออเพิ่งรู้เพิ่งสังเกตเลยแหละนะฮะสายฟ้าสีไม่เหมือนกันละหนึ่งนะฮะมือไม่เหมือนกันมือของพวกอ่า ไซโคซิลเวอร์ปกติไอไซโคเรนเจอร์ปกติจะเป็นมือแบบนี้เห็นไหม จะเป็นมือกลางอย่างนี้ แต่ว่าของ ซิลเวอร์ มันเป็นมือแบธรรมดานะฮะเออเพิ่งรู้เพิ่งรู้เพิ่งเห็นเหมือนกันเมื่อกี้เลยนะฮะรีวิวพร้อมเพื่อนๆนี่แหละก็เห็นพร้อมกัน นะครับ แปลกดีนะฮะ แต่มือนี้น่าจะเหมือนกันนะฮะเป็นมือกำหมัดธรรมดาปกติไม่มีอะไรนะฮะ อาวุธก็ ดู ชั่วร้ายดีนะฮะก็เท่ดีนะครับผม ที่มันแถมมาแบบแปลกๆก็คือนี่เขามีหัวมาให้นะฮะ เห็นไหมเออมีหัวของเซนมาให้ซึ่ง คือเขาจะทำเขาก็ทำได้แหละแต่ว่าอันนี้เขาไม่ทำนะฮะพวกพวกไซโคเรนเจอร์เขาไม่แถมหัวมาซึ่งหัวเป็นอะไรที่มีเสน่ห์จริงๆนะสำหรับของของลายนี้ต่อให้เราจะบ่นว่าเขาทำหัวไม่เหมือนไม่เหมือนก็ตามแต่ว่า มันมีก็ดีกว่าไม่มีอ่ะนะครับผม เนาะ ก็ประมาณนั้นนะฮะไม่รู้ในอนาคตจะมีการ remaster พวกนี้ออกมาหรือเปล่านะฮะแล้วก็แถมหัวอะไรอย่างงี้ซึ่ง เราเดาใจ Hasbro ไม่ได้หรอกนะฮะเพราะ Hasbro เขาก็ นักย้อม โนหนึ่งเหมือนกันนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะฮะอ่ะไปอยู่กับเพื่อนยืนอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งจริงๆถ้าได้ซีโครกรีนมาอีกคนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ perfect มากๆสำหรับคอลเลกชันนี้ของผมนะฮะ ตัวของผมชอบเก็บ เอ็ม เอ็ม พี อาร์ เป็นหลักเพราะว่าผม ไม่รู้เราติดอะไรกับ เอ็ม เอ็ม พี อาร์ แหละแต่ว่า เราเห็น เอ็ม เอ็ม พี อาร์ เยอะๆแล้วเราก็มีความสุขนะฮะมีทีมอื่นๆก็ได้ดูบ้างไม่ได้ดูบ้างอะแต่ว่า เอ็ม เอ็ม พี อาร์ เราดูเราดูกับจบนะฮะยกเว้นซีซั่นสามซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็เอาไว้เดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆให้ดูแล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Power Rangers Talk Talk ได้นะฮะเอาไว้สัปดาห์ถัดไปเนี่ยเราจะรีวิวอะไรหรือว่าเรารีวิวหมดแล้วก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราต้องมานั่งดูก่อนว่าเราเหลือตัวไหนยังไม่ได้รีวิวหรือเปล่า นะครับผมถ้าเรารีวิวหมดแล้วเนี่ย ผมก็จะได้เริ่มโปรเจกต์การทำสรุป comic แบบยาวๆให้เพื่อนๆได้สักทีนะเพราะว่าผมรอรีวิวของเล่นจนหมดก่อนจนกระทั่งของพีไม่มาแล้วเนี่ยผมก็จะได้ run comic ให้สัปดาห์ละสักสองคลิปนะฮะตั้งใจไว้ประมาณนั้นหรือไม่ก็จะถ้าเกิดเป็น comic คลิปนึงเป็น fact คลิปนึง สรุปตัวละครคลิปหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ก็ว่ากันอีกทีตอนนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.